เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งหลายปี โห บางคนเป็น 10 ปีเลยนะ แต่ก็ยังพูดไม่ได้สักที วนเวียนอยู่กับความรู้สึกท้อแท้ แล้วก็ชอบคิดว่า สงสัยเราคงจะสายเกินไปแล้วละมั้ง ถ้าใครกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วก็ การสรุปข้อมูลชุดนี้อาจจะเป็นคำตอบที่กำลังตามหากันอยู่ก็ได้ครับ นี่แหละครับ คือคำถามที่ผมเชื่อว่า คนวัยทำงานหลาย ๆ คนต้องเคยถามตัวเองแน่นอน มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้จริง ๆ นะครับว่า เอ๊ะเราพลาดตรงไหนไปนะ ทั้งๆที่ก็พยายามมาตลอด เอาละครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า ไอ้ความรู้สึกติดๆขัดๆที่ว่ามาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่ากับดักครับ เป็นกับดักที่ผู้เรียนชาวไทยจำนวนมากเลยกำลังเผชิญอยู่เหมือนๆกัน อ่ะ ลองมาดูกันนะครับว่ามีข้อไหนที่มันแบบตรงกับเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการไปโฟกัสที่grammar มากเกินไปจนไม่กล้าพูดออกมา หรือว่ารู้ศัพท์เยอะนะ แต่พอจะเรียงเป็นประโยค เอ๊ะ มันไปไม่เป็นซะงั้น แล้วก็ความกลัวที่จะพูดผิดนี้แหละครับ ที่กลายเป็นกำแพงในใจเรา หรือแม้กระทั่งความคิดที่ว่าอายุเท่านี้แล้วคงเริ่มไม่ทันแล้วล่ะ ทั้งหมดนี้แหละครับ คืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้เรายังคงย่ำอยู่กับที่ ทีนี้เราลองพักเรื่องความรู้สึกไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูเหตุผลจริง ๆ ที่มันมีงานวิจัยรองรับกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่เหมือนกันครับว่าทำไมเราถึงยังไปต่อไม่ได้สักที 2,218 ตัวเลขนี้คืออะไร นี่คือจำนวนความผิดพลาดทางไวยากรณ์นะครับ ที่เขาไปเจอในงานเขียนของนักศึกษาไทย แค่ 34 คนเท่านั้นเองนะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าแค่กลุ่มตัวอย่างเล็กๆ แค่นี้ ยังมีจุดที่ต้องแก้ไขเยอะแยะมากมายขนาดนี้ นี่มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่า ปัญหาเนี้ยมันฝังรากลึกกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย แล้วพอเราเจาะลึกลงไปอีกนะ โอ้โห จะเห็นเลยว่าจุดที่คนไทยเราผิดบ่อยสุดๆ 3 อันดับแรกมีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยคือ การเติม s ที่คำนามครับ สูงถึง 30%เลยทีเดียว ตามมาด้วยการใช้ a an the แล้วก็พวกคำบุพบท นี่คือ 3 เรื่องหลักๆ เลย ที่เป็นเหมือนกับหลุมดำของผู้เรียนชาวไทยเลยครับ แล้วทำไมเราถึงผิดเรื่องเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ในวงการวิชาการเขามีคำอธิบายเรื่องนี้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่า interlanguage errors หรือถ้าแปลง่ายๆ ก็คือข้อผิดพลาดระหว่างภาษาครับ มันเกิดขึ้นเมื่อเราพยายามเอาความรู้เรื่องโครงสร้างภาษาไทยของเราเนี่ย ไปปรับใช้กับภาษาอังกฤษโดยไม่รู้ตัว ซึ่งโครงสร้างสองภาษานี้มันต่างกันมาก อย่างภาษาไทยเราไม่มีการเติม s ที่คำนาม เพื่อบอกว่าเป็นพหูพจน์ใช่ไหมครับ เราเลยมักจะลืมกฎข้อนี้ไป ซึ่งนี่ไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการเรียนรู้ตามธรรมชาติมากๆ เอาล่ะ พอเรารู้รากของปัญหาแล้ว ก็ถึงเวลามาดูทางออกกันบ้างดีกว่า มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลย ที่ทั้งสนุกแล้วก็ทำได้ทันทีเลยนะ นั่นก็คือการสร้าง English Bubble หรือว่าโลกภาษาอังกฤษใบเล็กๆ ของเราขึ้นมานั่นเองครับ นี่คือ 5 สเต็ปง่ายๆ ที่เริ่มทำได้ทันทีเลยครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนภาษาในมือถือ โซเชียลมีเดียต่างๆ หาอะไรอ่านทุกวัน ฟังให้เยอะขึ้น ฝึกคิดเรื่องราวในแต่ละวันเป็นภาษาอังกฤษ ไปจนถึงการจดโน้ตต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษ ลองทำดูนะครับ แล้วจะพบว่าภาษาอังกฤษมันค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วถ้าสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า โห พื้นฐานไม่มีเลย เริ่มจากศูนย์เลยจริง ๆ ล่ะ การเริ่มต้นมันก็อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะมันมีแผนการที่ออกแบบมาให้เราเริ่มทีละก้าวอย่างมั่นคงเลย กระบวนการนี้เนี่ยมันเหมือนการเรียนแบบการเรียนรู้ภาษาแบบธรรมชาติของคนเราเลยครับ คือเริ่มจากการฟังก่อนเลย ฟังในสิ่งที่เราสนใจจะเป็นเพลง เป็นหนัง หรือคลิปอะไรก็ได้ จากนั้นค่อยๆ เรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานที่ใช้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เริ่มฝึกพูดออกมาดัง ๆ ครับ ถึงแม้จะยังไม่มีคนคุยด้วยก็ตาม การพูดกับตัวเองนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลย ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ เลย เป็นเหมือนอาวุธลับของเรื่องนี้กันเลยก็ว่าได้ครับ มันคือเทคนิคที่จะช่วยให้เราเหมือนกับแฮกการทำงานของสมองตัวเอง เพื่อเร่งสปีดการเรียนรู้ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดไปเลย เคยเป็นกันไหมครับ ท่องศัพท์ไปวันนี้ พรุ่งนี้ อ้าว ลืมซะแล้ว ปรากฏการณ์นี้เนี่ย มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อเฮอร์แมน เอบบิงเฮาส์เขาอธิบายไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 แล้วนะครับ เขาเรียกว่าเส้นโค้งการลืม ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยว่า สมองเราเนี่ยลืมข้อมูลใหม่ๆเร็วแค่ไหน ถ้าไม่มีการทบทวน แล้วเราจะสู้กับธรรมชาติการลืมของสมองเราได้ยังไงล่ะ คำตอบก็คือเทคนิคที่เรียกว่า spaced repetition ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเรามีแก้วน้ำที่มันมีรูรั่วอยู่ เราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำตลอดเวลา แต่เราแค่เติมในจังหวะที่พอดีก่อนที่น้ำจะแห้ง เทคนิคนี้จะนำข้อมูลกลับมาให้เราทบทวนในจังหวะที่สมองใกล้จะลืมพอดีเป๊ะๆเลยครับ เพื่อย้ายมันจากความจำระยะสั้นไปสู่ความจำระยะยาวอย่างถาวร วิธีการใช้ Spaced Repetition ที่ง่ายที่สุดเลยนะ ที่ใครๆก็ทำได้ คือระบบที่เรียกว่า Leitner System ครับ แค่ใช้บัตรคำศัพท์กับกล่องไม่กี่ใบ คำศัพท์ใหม่ๆ จะเริ่มที่กล่องแรก ถ้าเราตอบถูกก็จะเลื่อนบัตรไปกล่องถัดไป ซึ่งรอบการทบทวนมันจะห่างขึ้น แต่ถ้าตอบผิดเมื่อไหร่ บัตรคำนั้นก็จะถูกย้ายกลับไปที่กล่องแรกเพื่อให้เราทบทวนบ่อยขึ้น ง่ายๆ แค่นี้เองครับ แต่ทรงพลังมากๆ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อยากจะบอกว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการเรียนภาษาอังกฤษให้สำเร็จเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราขยันแค่ไหนอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ว่าเรามีกลยุทธ์ที่ฉลาดพอหรือเปล่าต่างหากครับ อยากให้จำไว้เสมอเลยนะครับว่า เป้าหมายจริง ๆ ของเราเนี่ย ไม่ใช่การพูดได้perfect เหมือนเจ้าของภาษาตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่เลย แต่คือการที่เราสื่อสารให้เขาเข้าใจได้ ซึ่งมันสามารถสร้างขึ้นได้ทีละเล็กทีละน้อยครับ การปรับมุมมองแค่นี้จะช่วยลดแรงกดดัน แล้วก็ทำให้การเรียนรู้กลายเป็นเรื่องที่สนุกขึ้นเยอะเลย สุดท้ายนี้อยากให้ลองถามตัวเองดูเล่น ๆ นะคะว่า พอเรารู้กลยุทธ์แล้ว รู้เส้นทางที่ชัดเจนอยู่ในมือแล้วเนี่ย บทสนทนาแรกเลยที่อยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ คือเรื่องอะไร การมองเห็นภาพความสำเร็จเล็ก ๆ ในอนาคตนี่แหละครับ คือแรงผลักดันที่ดีที่สุดเลย ที่จะทำให้เรากล้าที่จะเริ่มก้าวแรกตั้งแต่วันนี้